บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เราพบกันประจำวันพฤหัสที่แปดเดือนมิถุนายนปีคศสองพันสิบเจ็ดนะครับในหัวข้อแหวนและพระคุณ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮิบรูบทที่แปดข้อที่หกถึงสิบสามนะครับ พระธรรมฮิบรูบทที่แปด ข้อที่หกถึงสิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพันธกิจอันประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้นอย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้กลางนั้น ก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิมเพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาทั้งหลายอันประเสริฐกว่าเก่า เพราะว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพันธสัญญาที่สองอีกโดยว่าพระเจ้าตรัสติเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าดูเถิด วันหนึ่งข้างหน้าเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอล และชาติยูดาห์ เป็นพันธสัญญาที่ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราได้กระทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายในเมื่อเราจูงมือเขา เพื่อพาเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เขาเหล่านั้นไม่ได้มั่นอยู่ในพันธสัญญาของเราอีกต่อไปแล้ว เราจึงได้ละเขาไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แหละ นี่คือพันธสัญญาซึ่งเราจะกระทำกับชนชาติอิสราเอล ภายหลังสมัยนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะบรรจุพระธรรมของเราไว้ในจิตใจของเขา และเราจะจารึกพระธรรมบัญญัตินั้นไว้ที่ในดวงใจของเขาและเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นชนชาติของเรา และเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้านและพี่น้องของตนแต่ละคนว่า จงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาทุกคนจะรู้จักเรา ตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุดจนถึงคนใหญ่โตที่สุด เพราะเราจะกรุณาต่อการอธรรมของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาไว้เลย เมื่อพระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นพ้นสมัยไปแล้วสิ่งที่พ้นสมัยและเก่าไปแล้วนั้นก็จะเสื่อมสูญไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่แปดข้อที่หกถึงข้อสิบสามนะครับเป็นถ้อยคำเรื่องราวที่จะนำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกันผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อแหวนและพระคุณ ทุกครั้งที่มองดูมือตัวเองฉันรู้สึกถูกตอกย้ำว่าฉันทำแหวนมั่นและแหวนแต่งงานหาย ฉันทำหลายอย่างพร้อมกันตอนจัดกระเป๋าไปเที่ยวจนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าไปลืมไว้ที่ไหน ฉันไม่กล้าบอกสามีเรื่องความสะเพร่าครั้งนี้ กังวลว่าจะทำให้เขาไม่สบายใจ แต่เขาตอบสนองด้วยความเมตตาและห่วงใยฉันมากยิ่งกว่าห่วงแหวน กระนั้นก็ยังมีบางเวลาที่ฉันอยากทำอะไรเพื่อให้สมกับความใจดีของเขาส่วนเขานั้นตรงกันข้ามเขาไม่เคยถือโทษฉันเลย หลายต่อหลายครั้งเราจดจำความบาปของเราและรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อขอการอภัยจากพระเจ้า แต่พระเจ้าตรัสว่าเรารอดโดยพระคุณไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำ พระเจ้าทรงสัญญากับชนอิสราเอลเมื่อตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ว่า เราจะให้ อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป เรามีพระเจ้าผู้ทรงให้อภัยและไม่รื้อฟื้นสิ่งผิดที่เราทำ เราอาจยังรู้สึกเสียใจกับอดีต แต่เราต้องวางใจในพระสัญญาและเชื่อว่าพระคุณและการอภัยของพระองค์เป็นความจริงผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ข่าวนี้ควรทำให้เราขอบพระคุณและมีความมั่นใจในความเชื่อเมื่อพระเจ้าทรงให้อภัย พระองค์ไม่ทรงจดจำอีก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรอดและการให้อภัยที่พระองค์ประทานผ่านทางพระคริสต์ ขอบพระคุณสำหรับของประทานที่ให้เปล่าโดยไม่ขึ้นกับสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นอกเหนือจากนี้นะครับท่านที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อมายังทีมงานของเราได้ นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับ จากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระคุณและการอภัยเป็นของประทานที่ให้เปล่า และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัดพร้อมกับทีมงาน ขอตัวล่ำลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้น ฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็น แล้ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัยหลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์ นำฉัน กลับบ้าน ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระธรรม ให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วบีฑา พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้น ฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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  พระคุณประเสริฐ พระคุณพระเจ้า